สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ จะพูดค่อยๆนิดนึงนะคะเพราะว่า ตอนนี้นั่งอยู่ที่เลาส์นะคะเพราะว่า รอขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยนะคะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะก็คือมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะนั่นก็คือว่า เรื่องตื่นเต้นค่ะก็คือ <laughs> ไปตรวจโควิดค่ะแล้วก็เขาโทรมาบอกว่าผลตรวจโควิดเป็น positive นะคะ ผมก็แบบตกใจมากตายแล้วคือแบบสิ่งที่ฉันแบบเตรียมตัวมาตั้งนานนะคะ ฉันจะไม่ได้กลับไทยแล้วเหรอแล้วก็ แบบเฮ้ยคิดแบบคิดต่างๆนานานะคะแล้วก็ไม่ได้นอนเลยนะคะดู ดูตานะคะนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับเมื่อคืนนะคะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวยังไงนะคะเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปนะคะก็คือให้รบกวนให้คุณมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าผลอาจจะเป็นผลที่แบบไม่ถูกต้องก็ได้นะคะให้คุณมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะปุ่มก็เลยแบบ เดินทางไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะโดยนัดนะคะ เก้าโมงสี่สิบ นะคะวันนี้ก็เลยไปตรวจ เก้าโมงสี่สิบ นะคะ แต่ผลปรากฏว่าผ่านนะคะทุกคน ก็เลยแบบโอ้ยรู้สึกโล่งแบบดีใจมากค่ะ ก็ตอนนี้นะคะนั่งรออยู่ที่สนามบินนะคะกำลังจะบินไปที่ประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็พอถึงประเทศไทยนะคะก็จะไปกักตัวที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ตรวจโควิดที่ภูเก็ตอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็กักตัวอีกเจ็ดวันนะคะก็จะตรวจโควิดอีกหนึ่งรอบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็คือ อยู่ในความที่แบบเฮ้ยเราตื่นเต้นตลอดเลยนะคะมีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเราไปเจอกันที่ประเทศไทยเลยนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ดูหน้าตา แย่มากเลย ไม่ได้แต่งหน้าเลย บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันที่ประเทศไทยค่ะ